พ่อค้าโลภมาก ที่ตลาดแห่งหนึ่งครึกครื้นด้วยพ่อค้าแม่ค้ามากมาย มีพ่อค้าเร่คนหนึ่งเดินเร่ขายกระเป๋าราคาแพงที่ทำขึ้นอย่างประณีตหลากสี แต่ที่ขายดีที่สุดและแพงที่สุดเป็นที่นิยมขณะนั้นคือสีน้ำเงินเขาขายดีมากจนเหลือสีน้ำเงินอยู่เพียงใบเดียว แล้วก็มีชายหนุ่มแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆเดินมาทักเรียกพ่อค้า
ลุงครับขอซื้อกระเป๋าใบหนึ่งครับขอสีน้ำเงินนะหนุ่มคนนั้นกล่าว
ได้เลยเหลือใบสุดท้ายแล้ว แต่มันราคาแพงมากนะลุงเอ่ยขึ้น
เด็กหนุ่มตอบตกลงที่จะซื้อ ลุงที่กำลังจะเอากระเป๋าให้เด็กหนุ่มทั้งที่ในใจก็คิดดูถูกว่าเด็กหนุ่มจะมีปัญญาซื้อเหรอ ทันใดนั้นมีเสียงเรียกจากด้านหลังว่าลุงฉันต้องการที่จะซื้อกระเป๋าสีน้ำเงินใบนั้น เมื่อพ่อค้าหันไปก็เห็นผู้ชายแต่งตัวดีกำลังขี่ม้าที่ดูราคาแพง พ่อค้าคิดว่าถ้าขายให้ผู้ชายขี่ม้าคนนี้น่าจะก่งราคาได้สูงมากกว่าขายให้เด็กหนุ่มใส่เสื้อเก่าคนนี้ คิดดังนั้นพ่อค้าก็เอากระเป๋าสีน้ำเงินยื่นให้ชายขี่ม้าแทนที่จะให้เด็กหนุ่มที่ตกลงซื้อกันตั้งแต่แรก ทันทีที่ชายขี่ม้าได้กระเป๋ามาไว้ในมือเขาก็ขี่ม้าหนีไปทันที พ่อค้าตกใจมากและวิ่งตามชายขี่ม้า แต่เขาไม่มีทางวิ่งทันม้าเขาได้แต่เจ็บใจที่โดนขโมยกระเป๋าไป
เจ้าขี้ขโมยโถ่เอ๋ยพ่อค้าได้แต่ตะโกนด่า เสียใจด้วยนะครับชายหนุ่มที่ใส่เสื้อเก่ากล่าว
เมื่อพ่อค้าได้ยินชายหนุ่มทักจึงมองเขาและเห็นว่าในมือชายหนุ่มเสื้อเก่านี้มีเงินมากมายจนเขารู้สึกตกใจ จึงรีบเสนอขายกระเป๋าที่เหลือและบอกจะลดราคาให้
แต่ชายหนุ่มเสื้อเก่าปฏิเสธเพราะเขาต้องการแค่กระเป๋าสีน้ำเงินเท่านั้น และชายหนุ่มก็เดินจากไป ทิ้งพ่อค้าจอมโลภมากคนนั้นไว้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูถูกคนเพียงเพราะการแต่งกายภายนอก ขอบคุณที่รับชมถ้าคุณชอบวิดีโอของเราโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ